ป้ายวิญญาณ
ท่านปู่ ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านพ่อ
เหยาเอ๋อ
ท่านพ่อ ท่านแม่ พวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ของเจ้า พ่อแม่เจ้านะ เมื่อกี้ออกไปจากบ้านเพิ่งถูกแมลงบ้ากินอวัยวะภายในไปหมด ตอนนี้เป็นแค่นางมนุษย์ที่ถูกปีศาจควบคุมเท่านั้น
เยาเอ๋อ เข้าบ้านเถอะ
ไม่ต้องกลัว มาหาข้าสิ
เหยาเอ๋อ เก็บไทซุยไว้ที่ไหน
ไทสุยอะไรหรือ ข้าไม่รู้ด้วยหรอก ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าหิวแล้ว
กินข้าวสิ มือของเจ้า กำลังสั่นอยู่
จะตีแมลงบ้าอย่างเจ้าให้ตาย เจ้ายังไม่หนีอีกหรือ
เขานึกว่าเป็นเทพเซียนที่ไหน ที่แท้ก็แค่แมลงบ้าไม่กี่ตัว
คืนไทซุย มาให้ข้าซะ
พลังของไทซุยไร้กาจจริงๆ แต่ร่างกายของมนุษย์ธรรมดา รับไม่ไหวหรอก
ศิษย์พี่ศิษย์พี่หญิง มาช้าไปก้าวหนึ่ง
ศิษย์พี่ ช่วงนี้ปีศาจแมลงก่อเรื่องบ่อยครั้งจะเกี่ยวข้องกับนางหรือไม่
เทียนเสียเหรอ
ศึกเมื่อ3 ปีก่อนนางหนีไปได้ จากนั้นคนของสำนักหมอกพรางก็ตามหานางมาตลอด แต่กลับไร้เบาะแส
ไม่ว่าอย่างไรพลังของไทซุยหาได้ยากเมื่อตกอยู่ในมือของปีศาจแมลงจะต้องทำให้โลกวุ่นวายแน่ต้องรีบตามมันกลับมาให้ได้
เจ้าค่ะ
ข้าเป็นคนทำให้ไทซุยหาย ข้าจะเอามันกลับสำนักหมอกพรางให้ได้ รบกวนศิษย์พี่ทั้งสอง ช่วยหาครอบครัวดีๆให้เด็กคนนี้ด้วย
พวกท่านเป็นใครหรือ พ่อข้าละ แม่ข้าละ
อย่างน้อย เจ้าก็เคยเห็นพวกเขาแล้ว
ท่านพ่อ ท่านแม่
ในฝัน คนที่ถูกฝันเห็น จะไม่มีวันตื่นขึ้นมา
ในโลกมีปีศาจที่ไหนกันล้วนเป็นกลอุบายหลอกลวงทั้งนั้น จะมีชีวิตอยู่แบบไหนต้องอาศัยความสามารถของตัวเองทั้งนั้น ส่วนข้า
ร้านแลกเงินลี่ทง
ก็มีเรื่องที่ตัวเองอยากทำ
มองอะไร ฮะ
ข้าดูหน่อยไม่ได้หรือ เงินเยอะขนาดนั้นถ้าไม่ไปปล้นแล้วจะเอามาจากไหนเล่า
ใครเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงในตลาดปาจิม ใครเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงในตลาดปาจิม
ทำนายครั้งหนึ่ง10 เฉียน ทั้งสองท่านอยากถามอะไร
หมูของผู้ชายเราโดนของตัวใหญ่ขึ้นมากเลย
หมูจะใหญ่ได้แค่ไหนกัน ใหญ่ขนาดนี้เลย
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์วันนี้จินเป่าของข้าเจริญอาหารมากกินยังไงก็ไม่อิ่มยิ่งกินตัวยิ่งใหญ่ขึ้นเกิดอะไรขึ้น
หมูนำโชคเรียกทรัพย์รับสิริมงคลดูเหมือนว่าบ้านท่านจะโชคดีแล้วล่ะเป็นเรื่องดีๆ
เดี๋ยวสิข้ากลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแม้แต่คนมันก็จะกินนะ
จินเป่าของท่านน่ารักขนาดนี้จะกินคนได้อย่างไรยังมากก็แค่หิวจู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าที่บ้านมีธุระขอตัวก่อน
นี่
เฮ้ยนี่
ท่านอย่าไปท่านอย่าไป
อย่าไปปล่อยสิ
อย่าไปสิอย่าไป
ท่านอย่าไปท่านไปบอก
พอดีข้าตากผ้า
เฮ้ยนี่อย่า
มัน
ไว้ที่บ้าน
ไปสิ
ท่านบอกมันว่าหยุด
ยังไม่ได้เก็บเลย
อย่า
กินได้แล้วเงินพวกนี้ก็จะเป็นของท่าน
ปล่อยเถอะ เห็นเงินสู้ตายนะปิดเลยเดี๋ยวหาย จินเป่า จินเป่าเด็กดี
พ่อข้าล่ะ
นายท่านเอาอาหารไปให้จินเป่ากินไม่ใช่หรือไม่ได้ออกมาเลย
จินเป่า จินเป่าเด็กดี จินเป่า ไม่ต้องกินแล้ว ข้าแค่เข้ามาเดินเล่นนะ เดินแป๊บเดียวข้าก็จะไปแล้วล่ะ หมูกินคนแล้ว
อูอิน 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 ไปจากเมืองหนีเฉิง ไม่ต้องกลับมาอีก
อูอิน อูอิน
สบายจังเลย ร่างกายของเจ้าดีกว่าจริงๆด้วย
ใครกำลังพูดน่ะ เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เราสองคนเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วถ้าอยากมีชีวิตรอดก็อย่าขัดขืน จะตีเจ้าแมลงบ้านี้ให้ตาย มีข้าอยู่ นางทำร้ายเจ้าไม่ได้หรอกแต่ว่าร่างกายของเจ้าอ่อนแอเกินไปขืนเป็นแบบนี้ต่อไปข้าจะอยู่ไม่ไหวนะจะต้องหาวิธีบำรุงกลับมา
บำรุงยังไง
อาหารเสริมไง
เรือนตระกูลจู
อาเจ๊กินอาหารดิบมันท้องเสียง่ายนะเราเปลี่ยนอันได้ไหม เจ้าทำอะไร
ข้าหิวแล้วล่ะถ้าไม่กินนางต่อไปข้าจะกินเจ้าแล้วนะ
รบกวนแล้วต่อเลย
เจ้าคนของสำนักหมอกพรางให้ซุยในร่างกายของข้าขอแค่เจ้าช่วยข้าข้าจะ
เจ้าแมลงบ้านี่น่ารำคาญจริงๆ เจ้าน่าอร่อยกว่าจริงๆ
เกินไปแล้วนะนางเป็นคน
ดูเหมือนว่าไทซุยจะชอบเจ้าเขาแล้วนะ
ใครนะ
ข้าไง
ไทซุยเป็นผู้นำของปีศาจ มีความสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้ เป็นเป้าหมายที่เหล่าปีศาจแย่งชิงกัน คนธรรมดา ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกมันกลืนกิน กลับสำนักหมอกพลางกับข้า ข้าจะช่วยเจ้าเอามันออกมา
เจ้าอย่าไปฟังนางนะ พวกเราสองคนเข้ากันได้ดีขนาดนั้น ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นเลย
ไทซุยอยู่ในร่างเจ้า ต้องนำหายนะมาสู่เจ้าแน่นอน ตอนนี้มีเพียงข้าที่ช่วยเจ้าได้
ใครจะฆ่าข้าฮะฮะ
เยอะแยะไป ปีศาจ สัตว์ประหลาด แล้วก็ข้าด้วย
นี่คือสำนักหมอกพรางหรือ
สำนักหมอกพลางสำนักสาขาเล็กเชื่อมถึงกันหลบเร้นจากโลก ปีศาจแปลงกายเป็นมนุษย์ ใช้ชีวิตอยู่ข้างกายพวกเรา ในนั้น มีที่ทำดีกับผู้อื่น และมีพวกที่ชอบทำชั่วและคนที่รักษาระเบียบทั้งหมดนี้ ก็คือสำนักหมอกพลาง
แล้วคนหายไปไหนกันหมด
ไปอยู่ทั่วทุกมุมโลก โคมไฟทุกดวงที่นี่เป็นตัวแทนของคนสำนักหมอกพลาง
คนตายโคมดับ
ตอนนั้นเทพเจ้าผู้โปรดสัตว์ไปทั่วทั้ง10 ทิศ ใช้พลังเทพอันทรงพลัง โปรดเหล่าสรรพสัตว์ ไม่ให้หลงทาง สรรพสัตว์ไม่รู้ตัว เหมือนคนตาบอดเห็นตะวันจันทรา เข้ามาสิ
ที่นี่ที่ไหนอีกอะ
อืม เอ๊ะ ท่านแม่ ในนี้มีคนตัวจิ๋วด้วย
เฮ้ย พูดเลวไหลอะไรนะ
มีคนตัวจิ๋วจริงๆนะ
ถ้ายังพูดเลวไหลอีกท่านเจ้าที่จะลงโทษเจ้าเอานะ
แต่ข้างในมีคนอยู่จริงๆนะ
เอาละเอาละไปเถอะไปเถอะกลับบ้านกัน
<laughs> สหายมาจากแดนไกลเป็นเรื่องน่ายินดี
นี่พ่อหนุ่มมันเทศที่ให้เจ้าไปอร่อยไหม
ศิษย์พี่
เฮ้ย
เจ้าคือคนของร้านข้าวสารนี่
รอเจ้านานแล้ว
นักแสดงปาหี
<laughs>
ได้ งั้นพวกเจ้าบอกข้ามา ถ้าข้าปาก้อนอิฐใส่เมืองหมีเฉิงจะโดนสำนักหมอกพรางกี่แห่ง
แต่ละสาขาจะมีพี่น้องของสำนักหมอกพรางจำนวนมากอยู่ แต่ที่เมืองหมีเฉิง มีพวกเราแค่5 คน
เจ้านับรวมข้าเข้าไปด้วยหรือ
ศิษย์พี่ใหญ่
ศิษย์พี่ใหญ่ไม่กล้ารับยังไม่เข้าสำนักเลยอย่าสิอย่าสิ
พวกเขาเรียกข้าต่างหาก <laughs>
ศิษย์พี่ใหญ่หาไทซุยเจอแล้ว
พวกเขาเป็นคู่กันหรือ
คู่หูเนี่ย ลิงผอมกับนักแสดงปาหีก็เป็นคู่หูกันเข้าออกกันเพื่อไม่ให้ปีศาจแปลงร่างเป็นมนุษย์ปะปนเข้ามา
แล้วคู่หูของเจ้าล่ะ มนุษยสัมพันธ์แย่มาก
คู่หูนางตายไปแล้วร่มคันที่อยู่ข้างหลังนางเป็นของที่คู่หูนางเหลือไว้
ตอนนี้ศิษย์น้องไม่ต้องการคู่หู <laughs> นางตัวคนเดียวชินแล้ว
มีหน้าล่ะ
นี่ข้าก็ถือว่าเป็นคู่หูของเจ้านะตัดใจทำร้ายข้าลงจะส่งข้าไปให้คนอื่นจริงหรือ
ตื่นแล้วหรือ
ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดถูกคนอื่นหลอกก็ยังไม่รู้แต่ว่าพลังของเราถูกนางผนึกเอาไว้อยู่ต้องหาวิธีปลดผนึกถึงจะได้
ข้าคิดว่าแม่นางสำนักหมอกพรางพูดถูกเจ้าอยู่กับข้าอันตรายเกินไปจริงๆข้าแค่อยากใช้ชีวิตสงบสุขกับสู้เอ๋อ
เด็กคนนั้นเคยช่วยชีวิตเจ้าไว้ แล้วข้าล่ะ เจ้าเสี่ยงอันตรายเพื่อหาเงินถูกปีศาจแมลงตัดหัวข้าช่วยเจ้าฟื้นคืนชีพ คนเรามีชีวิตอยู่ก็มีความลำบากใจกันทั้งนั้น แต่ถ้ามีข้าอยู่เจ้าก็จะมีพลังที่ควบคุมทุกอย่าง แต่แก จะเลือกยังไงเจ้าคิดเอาเองเถอะ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นก็ชักช้าไม่ได้ตั้งค่ายกลและนำไทซุยออกมาเถอะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อน เรื่องไทซุยน่ะ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว
อะไรนะ
วันนี้ข้าเพิ่งรู้ว่า บนโลกใบนี้มีปีศาจร้ายอาละวาด แม้แต่ยายแก่ขอทาน ยังปกป้องทุกคนอยู่อย่างเงียบๆแล้วข้าล่ะ เด็กหนุ่มอายุ20 กว่าปีคนหนึ่ง กลับเหมือนนกกระจอกเทศที่ฝังหัวอยู่ในดิน หน้าขายหน้า ดังนั้นข้าตัดสินใจ จะเข้าร่วมกับพวกเจ้าทำอะไรเพื่อปกป้องโลกใบนี้บ้าง
เจ้าพูดแบบนี้เพื่อให้ข้าช่วยเจ้าปลดผนึก แล้วพาไทซุยหนีสินะ
ศิษย์พี่ท่านนี้พูดจาน่าผิดหวังยิ่งนัก เสียงลมหวีดร้องผู้คนผิดหวังวีรบุรุษจะไปแต่ถูกขวาง ถ้าเจ้าไม่เชื่อ จะดึงไทซุยออกมาเลยก็ได้งั้นเจ้าก็จะสูญเสียคู่หูที่ยอดเยี่ยมไปนะ
ได้ ข้าไม่ต้องการ
จริงที่ไทซุยเข้มงวดกับการเลือกเจ้าของร่างมาก อูอินอยู่ร่วมกับไทซุยได้หาได้ยากนะ
เมื่อครู่พวกเราเพิ่งพูดกันหากอูอินอยากเข้าร่วมสำนักหมอกพลางเสียวเสี่ยวนี่อาจเป็นเรื่องดีก็ได้
อยากเป็นวีรบุรุษใช่ไหม
เออ